นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ah ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปมุจจาสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจาสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจัสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพระหูสุริยังจันทังวามุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพระหูสุริยังจันทังวามุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพระหูสุริยังจันทังวามุตจัสสุ มะอะอุนะโมวิม MM th ุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวะมุตจาสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุปมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังวามุตจัสุป Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang มะอะอุนะโมาวิมุตตานังนะโมาวิมุตติยาพระหูสุริยังจังทงนทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพระหูสุริยังจันทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาพระหูสุริยังจันทังบามุตจัสุ Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan thang, Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi nang na mo vi ya ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang Ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra ho su ri yang

Mo, nao, na mo, ya, hu, thang, Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi mut ti na ya ra ho Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi mut ti ya ra ho Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi mut ti ya ra ho

Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan

Ma <má> a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra hu su ri yang chan Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra hu su ri yang chan Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra hu su ri yang chan Ma a u na mo vi ta nang na mo vi ti ya ra ho su ri yang cha Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ti ya ra ho su ri yang cha Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ti ya ra ho su ri yang chan มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุ Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan -tà Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan Ma a u na mo vi mut ta nang na mo vi ra ho su ri yang chan

มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุ มะอะุะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทงังบามุตจัสุปมะอะุะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุปมะอะุะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังบามุตจัสุป มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุมะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุ ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra hu su ri yang ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra hu su ri yang ma a u na mo vi nang na mo vi mut ti ya ra hu su ri yang มะอะุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุร an ิยังจันทังปะมุตจัสสุมะอะุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปะมุตจัสสุ